โค้ชต้นครับ สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้เราอยู่กัน สามร้อยสามสิบสาม ท่านนะครับ โอ้สุดยอดมากๆเลยครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณตั้งแต่พี่เบาหวิวที่ได้เปิดห้อง เอ่อ เอ่อเปิดใจของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณโค้ชต้นนะครับ เอ็ม ซี สุดยอดครับ แล้วก็ขอบคุณบังพีรทัศน์นะครับ ที่ได้มาอธิบายในส่วนของบริษัทและก็สินค้าอีกทั้งคุณหมอเพชรนะครับ คุณพรปนุษนะครับ ที่ได้มา ชี้ลายแทงกลุ่มทรัพย์ก็คือในส่วนของแผนการตลาด เรียกว่าเป็นการ พูดเล่าแผนนะครับนะซึ่งการเล่าแผนเนี่ยเราจะได้ทั้งทั้งวิธีการนะได้ทั้งเกร็ดความรู้นะครับอยู่ในนั้นเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขอบคุณ <coughs> ท่านประธานวรพงษ์ช้างรุกิจนะครับ ขอบคุณท่าน ดร.รพีพันธ์แดงตันกีนะครับ ท่านเภสัชกรหนิงนะครับ ท่าน เอ็ม ดี แชมป์นะครับ ซึ่ง เป็นบุคคลที่ได้ร่วมก่อตั้งฤทธิ์วันทูนายออกแบบฤทธิ์วันทูนายมานะครับ เพื่อที่จะ ผมขอใช้คำว่าคืนความสมดุลชีวิตแก่ ทุกคนนะครับ นะครับ แล้วก็ผมเองก็ต้องขอบคุณพระเจ้าขอบคุณแบเซ็ง ผู้ส่งมอบอากาศนะครับ รวมทั้งจาด้านะครับ ที่ได้หยิบยื่นส่งมอบโอกาส ผมถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในโอกาสดีที่สุดนะครับ ที่สุดที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับนะครับ ซึ่งผมเองในนาทีแรกนะเข้ามาจากความไม่เชื่อนะครับ ก็คิดดูสิครับใครจะไปเชื่อนะครับ สองเดือนเต็มๆนะครับ ที่ผมไม่เชื่อ <laughs> เอ่อก็ใครจะไปเชื่อล่ะครับ เพราะว่าคิดดูนะครับ ลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วบอกว่าสามารถที่จะ เคลียร์ในเรื่องความสมดุลชีวิตได้ในเรื่องราวของสุขภาพและก็รายได้นะครับ สามารถที่จะมาสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้นี่ มัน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 เชื่อยาก เพราะเราเคยเจอของยากๆมาไงครับ เพราะเราเราเคยมีประสบการณ์กับ เครือข่ายประเภทที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงๆมานะครับ เราเคยเจอกับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ราคาหลักพันขึ้น สองสามพันขึ้น ผมก็อยู่โลดเล่นอยู่กับเส้นทางสายนี้ครับมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นพอมาเจอ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นี่มันงงครับ งงมึนนะครับ ไม่เชื่อนะครับ นะครับ แต่สุดท้าย ตอนที่เบเซงมาเล่าเกี่ยวกับรายได้ของจาด้าว่าเนี่ยอาจารย์ ตอนนี้จาด้ารับไปแปดแสนแล้วนะ ผมดังฮึทีนึง เป็นไปได้ยังไง รับแปดแสนในจังหวะที่เรากำลังไปต่อไม่ได้อะช่วงโควิดตอนนั้นจำได้ว่าโควิดรอบแรกอะครับนะ เเรากำลังจะไปต่อไม่ได้ในในในธุรกิจเดิมๆที่เราทำอยู่ แล้วรายได้ไปผุดที่จะได้ยังไงตั้งแปดแสนนะครับผมเลย เลยทบทวนตัวเอง หรือว่าเราคิดอะไรผิดหรือว่าเราสรุปอะไรพลาดหรือว่า เอ่อตรงนี้คือสิ่งที่พระเจ้าส่งนะครับนะส่งมาให้กับเราก็ก็ไม่ไม่คิดอะไรมากนะครับก็คุยกับแบเซงบอกงั้น ให้ผมเริ่มต้นยังไงแบเซงบอกสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ มีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ส่ง บัญชีหน้าบัญชีธนาคารพร้อมบัตรประชาชนมาด้วยผมก็โอเคนะครับไม่ไม่คิดอะไรมากแล้วไม่คิดอะไรเยอะแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับหลังจากรับสินค้ามาพิสูจน์กับตัวเองนะครับ เราสัมผัสตั้งแต่สองหยดแรกครับรู้ได้ทันทีรู้ได้เลยครับว่านี่คือใช่แล้วนี่คือของแท้แท้ๆครับ นะมีของธรรมดาของแท้และก็แท้ๆ อยากจะบอกและก็ให้ความมั่นใจกับกับกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนที่กำลังพิสูจน์นะครับอยากจะบอกว่าเรากำลังเจอของแท้ๆครับนะครับนะครับ เพราะฉะนั้น คำว่าของแท้ๆที่ว่านี่ครับ หมายถึงข้อแรกเลยนะครับ เรามาดูนะครับฤทธิ์วันทูนายของแท้ๆนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งสินค้านะครับอย่างโอเมก้าสามสามารถที่จะตอบโจทย์สามารถที่จะเคลียร์เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ นะครับโดยเฉพาะโรคเสื่อมร้อยแปดพันเก้าได้ นะเห็นไหมนะครับ ถามว่าเป็นยาแก้โรคหรือไม่อะไม่ใช่ แก้หัวใจหรือแก้เบาหวานหรือแก้ภูมิแพ้ไม่อะไม่ใช่อะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วแล้วแล้วทำไมถึงถึงถึงไปไปแก้ตรงนั้นได้อะนะครับก็อยากจะเอ่อ เอ่อ ตอบสำหรับบางคนที่เข้ามาถามในเรื่องของสุขภาพนะครับนะครับก็คือเนื่องจากโอเมก้าสามไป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 แก้ปัญหาที่ต้นตอของเหตุก็คือไปแก้ที่เลือดไงครับนะครับนะครับคือไปปรับสมดุลนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราบริโภคนะครับซึ่งก็คงจะเหมือนเหมือนกันแหละนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตก็คือเน้นอิ่มอร่อยทำงานถ้าเป็นเด็กๆก็อิ่มอร่อยเรียนหนังสือใช่ไหมครับนะอ่า เพราะฉะนั้นคำว่าอิ่มกับอร่อยนี่มันคนละเรื่องกับคำว่าครบตามที่ร่างกายต้องการ เราท่องได้นะครับอาหารหลักห้าหมู่โปรตีนวิตามินไขมันเกลือแร่คาร์โบไฮเดรต ครับทีนี้เรามาโฟกัสคำว่า ไขมันนะครับปรากฏว่าไขมันน่ะเรารับไขมันตัวหกกับเก้าไว้สูงจนเลือดเราหนืดไงครับพอเลือดหนืดเนี่ยครับ ออกซิเจนในเลือดเราจะจะขาดหายเห็นไหมครับ แล้ว สารพิษมลพิษต่างๆนะครับที่เรารับเข้าไปก็จะดาวไปดาวน์โหลดลงไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ที่ความหนืดตรงนั้นส่งผลกระทบให้เซลล์อักเสบ เห็นไหมครับแล้วคิดดูนะครับคนเราอ่ะแค่เลือดหนืดอ่ะปัญหาที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นความดันไม่ว่าจะเป็นไมเกรนไม่ว่าจะเป็นหัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็น เส้นเลือดแตกเห็นไหมครับนะ ปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดเนี่ยตามมามากมายเลยครับแล้วพอเซลล์อักเสบด้วยถามว่าตรงไหนอักเสบอ่ะถ้าตับอ่อนอักเสบก็แปลว่าเราพร้อมที่จะเป็นเบาหวานเลยนะครับเนื่องจากไม่สามารถผลิตอินซูลินนะครับ แล้วเซลล์พร้อมที่จะเบี่ยงเบนเมื่อเซลล์เบี่ยงเบนก็อาจจะกลายเป็นซีสต์แล้วแล้วก็พัฒนายกระดับกลายเป็นเซลล์ร้ายก็คือมะเร็งในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าโอเมก้าสามคือยาแก้โรคที่ว่าหรือไม่ใช่ครับ แต่ข้อแรกเลยเขาไปปรับสมดุลทำให้เลือดเราดีนะครับพอเลือดเราดีเนี่ย ออกซิเจนในเลือดเราดีพอออกซิเจนในเลือดเราดีเนี่ยเซลล์ นะการไหลเวียนของเลือดก็จะโล่งเห็นไหมปัญหาความดันปัญหาไมเกรนปัญหาชาปลายมือปลายเท้าปัญหา นิ้วล็อกปัญหา ก็จะหมดไปโดย auto อยู่แล้วโดยปริยายอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อเซลล์เมื่อออกซิเจนในเลือดดีเซลล์ก็จะดีนะครับพอเซลล์ดีแปลว่าเซลล์ก็ลดการอักเสบ ตับอ่อนถ้าคนเป็นเบาหวานนะครับตับอ่อนก็จะดีถ้าคนเป็นมะเร็งหรือเป็นเซลล์ร้ายเซลล์ร้ายก็จะกลายสภาพเป็นเซลล์ที่ดีนะครับ เรียกว่าไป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 อะไรว่า ธรรมะธรรมชาติบำบัดก็คือทำใช้หลักธรรมชาติบำบัดนะหรือโภชนาการบำบัดนะครับคนเราเมื่อเลือดดีเซลล์ดีภูมิต้านทานก็ย่อมดีเมื่อภูมิต้านทานดีภูมิแพ้ก็หมดไปเห็นไหมครับมัน auto อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความสึกเสื่อมร้อยแปดพันเก้าก็จะมาลายหายไปโดยปริยายนั่นคือคือคือข้อแรกในส่วนที่ที่โอเมก้าสามเข้ามาคลายปมนะครับวิกฤตชีวิตของคนเราหนึ่งสุขภาพเราได้แล้วนะครับแค่เราทานเข้าไปข้อสองก็คือในส่วนของแผนรายได้เนี่ยครับแผนกับระบบของ Rich วันทูนานี่ออกแบบมาง่ายง่ายจน คนที่เคยเจอของยากๆนี่งงผมเองก็งงไปพักนะครับ ง่ายขนาดไหนครับยัง คิดดูนะครับรายได้มีแค่สี่ช่องทางแล้วก็จริงๆแล้วแค่สองช่องทางก็คือข้อหนึ่งกับข้อสอง อย่างที่คุณหมอเพชรอธิบายเมื่อกี้ข้อหนึ่งค่าแนะนำเห็นไหมครับ คุณแนะนำค่าแนะนำก็คือค่าก็คือค่าโฆษณาค่า present นะนะครับเมื่อคุณใช้ดีคุณ input เข้าไปคุณ output ก็คือบอกต่อออกมาเห็นไหมครับค่าโฆษณาไอ้ค่าโฆษณาตรงนี้แหละคุณจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากทีวีเห็นไหมครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าต่อไปนี้ทุกๆครั้งที่คุณโฆษณาและมีคนเอาด้วยทุกๆครั้งที่คุณโฆษณาออกไปและก็มีคนเข้าใจและตอบรับด้วยคุณจะได้ค่าโฆษณาทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบคนละห้าสิบบาทแล้วกันนะครับเห็นไหมครับแล้วต่อไปนี้ทุกๆครั้งที่คนที่คุณแนะนำซื้อนะครับคุณ จะได้ค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปตลอดกาล แล้วคุณแล้วแล้วแล้วคุณคุณคุณคิด คุณจินตนาการออกมาเลยครับว่าคุณจะแนะนำคนสักกี่คนเพราะวันนี้เราหันไปทางไหนก็จะเจอผู้มีปัญหาสุขภาพเยอะแยะมากมายครับเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นคุณเลือกเลยครับ คุณเล่นตัวได้นะครับงานนี้คุณจะเลือกแนะนำใครก่อนใครที่เล่นตัวกับคุณคุณอาจจะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ไปไปแนะนำคนที่เขาโอเคก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้าแนะนำคุณจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปตลอดกาลเทินเอยเห็นไหมครับแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขกดดัน เมื่อคุณแนะนำมาแล้วเนื่องจากเป็นแผน binary เห็นไหมครับแผน binary ก็คือแผนที่ออกแบบมามาโครงสร้างมีแค่สองข้างก็คือเอ่อเขาเรียก dual linear นะครับเป็นแผนที่จำลองมาจากรูปแบบการบินของนกห่านบินข้ามทวีปนะครับ เห็นไหมครับรูปแบบการการบินของนกห่านนะครับ การบินลักษณะแบบนี้มันแตกต่างกับแผนการตลาดแบบดาวล้อมเดือนนะครับแผนการตลาดแบบดาวล้อมเดือนนี่หมายถึงตัวใครตัวมัน หมายถึงบินแบบเรียงหน้ากระดานนะครับ ต่อให้นกห่านมีเรี่ยวแรงแค่ไหนมีพละกำลังมาก สักเท่าใดก็ไม่สามารถที่จะบินข้ามทวีปได้แต่ด้วยศักยภาพรูปแบบการบินแบบนี้ครับนะครับนะคุณแนะนำลงไปเนี่ยคุณก็พาไปไหนไม่ได้คุณก็ต้องวางต่อไปข้างล่างไปเรื่อยเห็นไหมครับวางต่อดิ่งไปเรื่อยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นมันเอื้อให้คนที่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 เอ่อคนที่อยู่บนนะครับมีมีคะแนนนะครับมีคะแนนแล้วเขาก็ไปทำง่ายนิดเดียวเขาไปเปิดอีกข้างนึงเขาก็ได้สองเด้งแล้วคือได้ทั้งค่าแนะนำและค่าจับคู่แล้วเห็นไหมครับมันเอื้อส่งทำให้ทุกคนสำเร็จได้ไปถึงเป้าหมายได้เห็นไหมครับเป็นเป็นเป็นรูปแบบการบินแบบนกห่านบินข้ามทวีปแล้วมาดูข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ที่คุณหมอเพชรอธิบายเมื่อกี้นะครับก็คือค่าค่า auto ship ค่า auto ship คืออะไรอ่ะค่า auto ship ก็คือ จะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่า โบนัสลูกกตัญญูก็ได้จะเรียกว่าเป็นโบนัสเอ่อเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะเอ่ออืม ขอบคุณก็ได้แทนคำขอบคุณก็ได้นะครับกับกับกับคนที่เราชวนเรามานะครับกับผู้เปิดโอกาสเห็นไหมครับ แล้วแล้วการแทนคำขอบคุณตรงนี้นะครับระบบหักรายได้ของเรา ไม่ได้หักแบบพวกภาพนะครับเรามีรายได้ตั้งแต่ สองพัน ขึ้นระบบถึงจะหักเห็นไหมครับถ้าแผนอื่นๆนะครับนะส่วนใหญ่เราจะเจอหักตั้งแต่บาทแรกเลยเห็นไหมครับหักตั้งแต่บาทแรกเลยหักแบบนั้นเราเรียกว่าหักดิบเห็นไหมครับแล้วก็เวลามาแลกสินค้าเห็นไหมครับ ในการแลกซื้อสินค้าเนี่ยเราจะทยอยซื้อก็ได้จะแลกทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วส่วนที่เหลือก็ยังคงเก็บรอเราอยู่เห็นไหมครับแล้วเราไม่ต้องเอาเอาเงินไปเติมนะครับถ้าเราเคยเจอแผนตลาดบางแผนนะครับ ถ้าถ้าส่วนที่ระบบเก็บไว้นะครับมีน้อยเราต้องต้องต้องนำเงินไปเติมนะครับถึงจะซื้อได้ แล้วก็ จะต้องซื้อภายในเดือนต่อเดือน นะครับ auto ship ที่ที่ระบบหักไว้จะสูญหายไปเลยหากเราไม่ใช้สิทธิ์นะครับนั่นคือบางแผนที่ที่เราถูกเอาเปรียบมาโดยตลอดแต่ณวันนี้ Rich one two nine โดยท่าน ประธานวรพงษ์ช้างรู้กิจนะครับ ออกแบบมาเพื่อต้องการให้ทุกคนสำเร็จและทุกต้องการให้อย่างแท้จริงเห็นไหมครับนะครับแล้ว auto ship ที่ว่านะครับ เราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากมาแลกซื้อสินค้าอย่างเดียวและเมื่อเรามาแลกซื้อสินค้าเห็นไหมผู้แนะนำเราก็ได้แล้วนับหนึ่งจากเราที่เขาแลกกันน่ะที่เขามีรายได้แล้วก็แลกกันน่ะเราก็จะได้ หนึ่งค่าแนะนำแล้วถ้าการแลกตรงนั้นอยู่ฝั่งอ่อนเราก็จะได้โบนัสทีมด้วยได้ค่าจับคู่ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นแผนการตลาดที่ไม่มีเงื่อนไขทับซ้อนไม่มีวาระซ่อนเร้นนะครับเราทำแค่ข้อหนึ่งกับข้อที่สองส่วนข้อสามกับข้อสี่มันจะเป็นรายได้ที่ออโต้นะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแค่เราตัดสินใจสำเร็จนะครับ นะครับ ตัดสินใจสำเร็จแล้วก็ปลดล็อกตัวเองนะ อ่า และก็ถามว่าทำอย่างไรก็ก็ขอขอแบ่งปันในส่วนของวิธีการอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการก็ต้องถามกลับมาอ่ากลับมาที่เราว่า วันนี้หลังจากที่เราตัดสินใจใจสมัคร นะครับ มันยังจะมีการตัดสินใจเป็นระดับอยู่นะครับคือตัดสินใจสมัครตัดสินใจใช้ตัดสินใจทำและก็ตัดสินใจสำเร็จนะครับ ตัดสินใจทำเนี่ยอาจจะทำแบบ slow ก็ได้อาจจะทำแบบ speed ก็ได้นะครับ ตัดสินใจใช้ก็อย่าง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 นะครับแต่การตัดสินใจสำเร็จเนี่ยหมายถึงเอ่อเป็นการตัดสินใจขั้นสูงสุดนะครับ ถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าหูอื้อ หูอื้อแล้วทางใต้เขาเรียกนะคือจิตจะพุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเดียวนะครับนะครับ แล้ว upline บอกเรียนรู้ก็เรียนรู้ upline บอกเข้ามา ศึกษาก็ศึกษานะครับ เข้าบรรยากาศก็เข้าบรรยากาศนะครับแชร์ลิงก์ก็แชร์ลิงก์คือคือจะไม่เรื่องมากแล้วนะครับอันนั้นคือคือคือคนที่ตัดสินใจสำเร็จนะครับ เพราะคนการที่จะสำเร็จของตรงนี้ก็ต้องตัดสินใจสำเร็จเมื่อตัดสินใจสำเร็จถามกลับมาที่ตัวเราว่าเราอะนะครับ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยัง และถามว่าอะไรคือเกณฑ์หรือดัชนีที่จะมาวัดว่าเราเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังหนึ่งนะครับถามว่าข้อมูลสินค้า นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังถามได้ตอบได้ชี้แจงได้อธิบายได้นะครับนะครับหรือยังถามว่าเราจะให้เวลากับตัวเองสักกี่วันในการที่จะเรียนรู้ตรงนี้ครับเพื่อให้มีความเอ่อเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นแล้วในส่วนข้อมูลสินค้าให้คะแนนตัวเองเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับข้อที่สองแผนการตลาดถามได้ตอบได้ชี้แจงได้และแผนแค่สี่ข้อแบบนี้ นะ จะให้เวลา กับตัวเองสักกี่วันในการที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับเอาแผนการตลาดชัดนะครับถามได้ตอบได้ชี้แจงได้ อีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งนะครับแน่นอนครับงานนี้เป็นงานสวนกระแสนะครับเราจะต้องเจอกับความหลากหลายนะครับเจอกับความไม่คุ้นชินของผู้คนทั้งเขาและเราเพราะฉะนั้นการตอบข้อโต้แย้งเนี่ยเป็นเป็นเป็นอีกส่วนส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าและการตอบข้อโต้แย้ง จริงๆแล้วข้อโต้แย้งก็อาจจะมาจากข้อข้อกังขาในเรื่องของสินค้าข้อกังขาในเรื่องของแผนนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับในเรื่องราวของ แนวคิดนะครับตรงนี้ครับ ถามว่าการตอบข้อโต้แย้งตรงนี้เราได้มาจากไหนก็ได้มาจากเนี่ยครับได้มาจากหนึ่งการเข้าบรรยากาศสองได้มาจากการที่เราออกพบปะกับผู้คนนะครับเพราะคนที่เราไปพบหรือ บุคคลที่เราไปเสวนาด้วยทั้งหมดทั้งหลายเขาคืออาจารย์ของเรานะครับคนเหล่านั้นแหละครับจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าลับคมคนน่ะลับคมคนนะครับ และความคมก็จะได้กับตัวเราเราจะยิ่งคมยิ่งชัดยิ่งลึกยิ่งคมยิ่งชัดยิ่งลึก เพียงแค่เราให้คิดว่างานเนี้ยนะครับมันเป็นลักษณะของงานที่ท้าทายนะครับเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องออกไปเจอปัญหาเพราะปัญหาคือปัญญายิ่งเจอปัญหามาก ปัญญายิ่งเกิดนะครับนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาจึงไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือตัวที่จะมาท้าทายภูมิปัญญายิ่งเจออาจารย์มากเราก็ยิ่งคมชัดลึกไวขึ้นเห็นไหมครับเพราะเราแค่ทำตรงนี้ซ้ำๆทำซ้ำๆเมื่อเราเข้ามาถามว่าเราเราเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ ก็หนึ่งใช้สินค้าครับ นะครับถ้ายังไม่ใช้รีบใช้แล้วการใช้ตรงนี้มันเป็นเป็นตัวใครตัวมันนะครับเป็นเรื่องของตัวใครตัวมันเราไม่อาจที่จะทำแทนกันได้ เพราะใครใช้สินค้าประสบการณ์คนนั้นจะเกิดนะครับเราไม่อาจที่จะไปเล่าไปเอาเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาท่องจำได้อาจจะใช้ได้ในบางจังหวะแต่หลักๆแล้วนะครับนะครับก็ต้อง คือการเล่าออกมาจากใจมันต้องออกมาจากตัวตัวตัวเราเพราะฉะนั้นการใช้สินค้าตรงนี้เรียกว่า input ในส่วนของสินค้านะครับอีกประการหนึ่งที่เราจะต้องมีความสม่ำเสมอก็คือในเรื่องราวของการเข้าบรรยากาศเห็นไหมครับ ใช้สินค้ากับเข้าบรรยากาศนะครับขอให้เนี่ยทำอยู่แค่นี้ครับมีความเสถียรนะครับเรียกว่าอิสติกอมะนะครับ เข้าใช้สินค้ากับเข้าบรรยากาศ เชื่อไหมครับเราทำสองข้อส่วนที่เหลือมันจะตามมาเองก็คือในเรื่องราวของการค้นหาไงครับนะส่วนที่จะตามมาหลังจากนี้ก็คือการค้นหานะครับ ค้นหาก็คือ เอ่อเรามีสินค้าเขาเรียกสินค้าหัวเจาะ สินค้าที่อยู่ท่ามกลางปัญหาของผู้คนและสินค้าตัวนี้สามารถที่จะไปแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้นะครับแน่นอนครับเราต้อง มันจะมีคนที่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 จะตามเรามีอยู่แล้วนะครับคำว่าค้นหาเราอาจจะโดยลักษณะของการออฟไลน์ออกไปพบปะผู้คนอาจจะโดยการแชร์ลิงก์นะครับในในทางออนไลน์นะครับทั้งหมดอยู่ในกระบวนการของค้นหาหรือการพูดคุยโทรศัพท์ก็แล้วแต่ค้นหานะครับถามว่าค้นหาใครอ่ะค้นหาคนที่มีฝันคนที่มีไฟคนที่มีสปาเมตคนที่มีความพร้อมนะครับพร้อมคนที่กล้าแลกนะครับ เพราะ เราอาจจะเจอกับคนป่วยเราจะอาจจะเจอกับผู้มีปัญหาสุขภาพอันนั้นคือคือคือก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเรียกว่าสินค้าพาไปแต่หลักๆแล้วแกนแกนแล้วนะบุคคลที่เราควรคนค้นหาก็คือคนที่มีฝันคนมีไฟคนที่รักสุขภาพคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเราค้นหาตรงนี้ระหว่างทางของการค้นหาเนี่ยเราอาจจะไปเจอกับคนบริโภคอาจจะเจอกับคน ยังไงก็แล้วแต่แหละอาจจะเป็นสิบคนยี่สิบคนและไปเจอคนจริงหนึ่งคนเห็นไหมครับ นะครับหนึ่งคนตรงนั้นแหละคือหนึ่งเครือข่ายเห็นไหมครับ หนึ่งคนที่ว่าคือหนึ่งเครือข่ายเพราะเบื้องหลังคนคนนั้นน่ะคือคนเป็นอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นหมื่นคนนะครับ แล้วเราค้นหาคนแบบนั้นแค่สองคนซ้ายคนขวาคนเราอาจจะไปเจอกับคน สมมติคุณ เอ วางวางฝั่ง วางด้านซ้ายแล้วก็คุณ บี อยู่ด้านขวาเห็นไหมครับ คนสองคนที่ว่านี่อาจจะอยู่ชั้นที่ห้าชั้นที่สิบอยู่ชั้นที่ร้อยนะครับหรืออยู่ในชั้นลูกชั้นหลานหรือชั้นทีมนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ เบื้องหลังของเขามีคนเป็น นับหลายหลายพันหลายหลายหมื่นคน นะครับและทั้งหมดนับหนึ่งจากเรานับหนึ่งจากคุณนะครับ เห็นไหมครับส่วนที่เหลือก็คือ infinity อ่ะมันเป็น business of your own มันเป็นธุรกิจของเรานะครับ แล้วลองจินตนาการให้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 เห็นภาพนะครับในวันที่เรามีองค์กร หนึ่งพัน คนซ้าย หนึ่งพัน คนขวาแค่แต่ละคนซื้ออินคาออยล์มาดูแลสุขภาพ คนละขวด ต่อเดือนนะครับเห็นไหมครับนะครับเราก็จะมีรายได้หลักหลายหลายหมื่นต่อเดือนแล้วแล้วถ้า วันเวลาผ่านไป สามปีห้าปีเรามีองค์กรเป็นห้าหมื่นคน ซ้ายห้าหมื่นคนขวาเรามีองค์กรเป็นแสนแสนคนต่อเดือนและแต่ละคนซื้ออินคาออยล์มาใช้คนละขวดหรือสองขวดต่อเดือนเห็นไหมครับเราก็มีรายได้หลักหลายหลายแสนหลายหลายแสนหลาย หลายล้านต่อเดือนต่อเดือนแล้วนะและไอ้หลายหลายแสนหลายหลายล้านที่ว่านะครับแม้เราตายแต่รายได้ก็ไม่หยุดแล้วเนื่องจากเราตายแต่ user รหัสของเราในระบบไม่ได้ตายด้วยเราตายลงแต่องค์กรนับหนึ่งจากเรานะครับนับแสนแสนคนต่อไปไม่ได้ตายไปกับเราด้วยเราตายลงแต่บัญชีธนาคารบัตร เอ ที เอ็ม นะครับยังอยู่กับเราลูกหลานทายาทที่ชอบด้วยกฎหมายสามารถที่จะนำไปกดบอกลูกเลยก่อนตายทุกๆวันพุธลูกไปกดนะกระซิบด้วยบอกไอ้รหัส เอ ที เอ็ม ด้วยนะ และตังมันจะออกมาคลัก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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือ Rich one two nine ครับนี่คือโอกาสนี่คือ ช่อง ทางการทางเลือกและทางรอดนะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะครับเป็นโอกาสนะครับก็ เดี๋ยวดูเวลานิดนึงมี พอจะมีเวลาไหมครับสักสี่ห้านาทีนะครับขอฝากนิทานสั้นๆนะครับไหนๆคนต้นก็บอก <laughs> มาพูดถึงเรื่องนิทานเลยครับก็อยากจะฝาก ว่า สุดท้ายก็อยากจะให้ทุกคนให้เกียรติตัวเองนะครับอย่าดูถูกตัวเองนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่คนคนหนึ่งทำได้คนอีกคนย่อมทำได้นะครับคนร้อยคนนะครับ ร้อยคนพันคนบอกว่าคุณทำได้แต่ถ้าเรา ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ไม่มีทางที่จะทำได้ในทางตรงกันข้ามนะครับกลับกันคนร้อยคนบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอกแต่คุณคิดว่าคุณทำได้นี่ คุณย่อมทำได้ครับนะครับก็เอ่อ เอาเรื่องเอ่ออีดาวแล้วกันเรื่อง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 เอ่อไก่อบฟางแล้วกันการละครั้งหนึ่งนะครับยังไม่นานเท่าใด มีชายคนหนึ่งนะครับเลี้ยงไก่เป็นอาชีพนะครับเอ่อก็ทุกๆเช้า ชายคนนี้ก็จะนำอาหารไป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 ให้ไก่นะครับปรากฏว่า มีไก่อยู่ตัวหนึ่ง ชื่ออีดาว อีดาวนี่เป็น เป็นไก่ที่ชอบนับญาติ พอเช้ามานี่ไม่รู้เลยอีดาวจะนับนับญาติก่อนนับนับพี่น้องนับนับพี่นับน้องก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบนะ ก็นับนับอยู่แบบนั้นนะครับทุกทุกเช้าทุกๆวันนะครับพอมาวันหนึ่งนะครับปรากฏว่าอีนาอีดาวนับแล้วมันมันขาดหนึ่งพอเจ็ดแปด เก้าพอเก้าแล้วมันหายมันมันมันไม่ครบอ่ะไม่ครบ อีดาวก็วิ่งไปที่แม่บอกแม่ ญาติเราหายไปไหนตัวนึงอ่ะ แม่บอกอ๋อ เอ่อมนุษย์เขานำไปทำเป็นไก่อบฟางอ่ะลูก อีดาวบอกฮะไก่อบฟางคืออะไรอ่ะแม่ แม่บอกโอ้ ไก่อบฟางก็คือ เขานำเราอ่ะนำพวกเราเนี่ย ไปเชือด เชือดแล้วก็ถลกถอนขนนะถอนขนแล้วก็เอ่อไปเอาเครื่องในออกนะแล้วก็เอาเครื่องมาคลุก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  แล้วก็ไปเอาเอาปี๊บมาคลุมแล้วก็เอาไฟมามาลนนะนะมาก่อไฟนะครับพอสุกเสร็จแล้วก็เขาก็จะเอาเราไปไปวางบนเขียงแล้วก็สับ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 ใส่จานแล้วก็มนุษย์ก็ไปกินกัน อีดาวร้องจากเลยนะครับ ไม่ยอมนะครับทำกับพวกเราแบบนั้นได้ยังไงแม่แม่ยอมได้ยังไง แม่บอกมันมันเป็นลิขิตสวรรค์ลูกเอ้ย พวกเราทั้งหมดเกิดมาเพื่อเป็นไก่อบฟาง อีดาวโอ้โหอีดาวเครียดมากเลยอีดาวอีดาวบอกแม่แม่ต้องหาทางออกให้ให้ให้หนูได้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเป็นไก่อบฟางหนูไม่ยอมแม่ แม่บอกมันไม่มีทางลูกเอ้ย นะครับ อีดาวสะสะอื้นร้องไม่เป็นอันกินอันนอนนะครับเดินไปหาปู่ซึ่งถือว่าปู่นี่ผู้เป็นผู้อาวุโสสูงสุดของใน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 ลาวนั่นแหละนะครับ ก็ไปบอกปู่ปู่ ปู่หนูหนูไม่ยอมเป็นหนูไม่อยากเป็นไก่อบฟางนะ ปู่บอกมันเป็นลิขิตสวรรค์หลานเอ้ย เราทุกตัวเราทุกคนนี่เกิดมาเพื่อเป็นไก่อบฟางมันมันเป็นไปมันไม่มีทางเลือกไม่มีทางรอดเลยลูกเอ้ย อีดาวบอก ปู่ มันต้องมีสิ มันต้องมีสิปู่เป็นผู้อาวุโส ปู่มีอายุ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากที่สุด ปู่ต้องหาทางออกให้หนูให้ได้ ปู่นิ่งพัก หลับตา แล้วก็บอกว่า มันก็พอจะมีช่องทางหลานเอ้ย แต่ยากมาก อีดาวบอกบอกมาเถอะปู่ บอกมาจะยากแค่ไหนหนูก็ หนูก็พร้อมเพราะหนูไม่ไม่ไม่หนูไม่อยากเป็นไก่ฟางอ่ะ เอ่อ ทางรอดที่พอจะมีอยู่ก็คือ ในจังหวะที่มนุษย์เอาอาหารมาให้ มันจะมีจังหวะที่มนุษย์เปิดเปิดประตู จังหวะนั้นแหละ ถ้าเจ้ารวบรวมกำลังและพุ่งออกไปได้ ตรงนั้นจะเป็นโอกาสหนึ่ง แต่มันไปไม่ได้หลานเอ้ย เราเคยหลายตัวแล้วเพราะข้างหน้านะมันจะมีลำคลองมีแม่น้ำที่กว้างกว่า พวกเราทุกคนเคยทำและก็ไปติดตรงนั้นแหละไปต่อไม่ได้มนุษย์ก็เราจะไปถูกจับตรงนั้นน่ะ อีบาวอีดาวเริ่มคิดเริ่มเห็นช่องทาง เริ่มคิดหาทางออก อืมมันมีแม่นมีเอาช่วงเปิดประตูใช่ใช่ใช่ อ๋ออ๋อ มันจะมีแม่น้ำอืมแม่น้ำอีดาวนึกภาพของแม่น้ำนะครับ ทีนี้หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอีดาวไม่นับญาติเลยครับ อีดาวพอถึงเวลากินอีดาวกินกินกิน วอมวอมวอมกินกินกินวอมวอมวอม จนกระทั่งอีดาวมีพละกำลังมีร่างกายที่บึกบึนมีเอ่อกำยำล่ำสันนะครับมีพละกำลังมีความรู้สึกว่าตัวเองมีมีมีกำลังมากพอแล้ว พอถึงจังหวะวันหนึ่งอีกวันรุ่งขึ้นพอมนุษย์เปิดประตูเพื่อนำอาหารมาให้อีดาวรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ พุ่งลอดใต้หว่างขาออกไป ปรากฏว่า มนุษย์เจ้าของนะครับก็นึกไม่ถึงแต่รีบปิดประตูแล้วเอาไม้ไล่ตามอีดาวนะครับ ไล่ไปอย่างกระชั้นเกือบจะทันมิทันเกือบจะทันมิทันและอีดาวก็ไปเจอกับแม่น้ำอย่างที่ปู่บอกนะครับ อีดาวมีเวลาจำกัดรวบรวมกำลังที่มีอยู่ทั้งหมด กางปีกออกแล้วก็บินครับ บิน บิน นะครับ ลองทายสิครับ อีดาวข้ามฝั่งสำเร็จไหมครับ ข้ามฝั่งได้ไหมครับ สุดท้ายอีดาวบินข้ามแม่น้ำตรงนั้นได้ และฝั่งนู้นของแม่น้ำนะครับ จะพบว่าเป็นฝั่งที่อุดมไปด้วยอาหาร เป็นเหมือนกับสวรรค์ เป็นดินแดนที่เป็นมีความสุขบรมสุขนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นี่ครับ ถ้าเราไปถามใครต่อใครวันนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เขาทำกันมาเยอะแยะแล้วนะครับ เอ เอ็ม เอ็ม วี อะไรต่อมีอะไรชูเหรียญฟรีอะไร <laughs> เยอะแยะแล้วไม่มีใครสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยกลับมาอยู่ที่เดิมเถอะ เราเกิดมาเพื่อเป็นไก่อบฟาง เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ อย่าดูถูกตัวเอง สิ่งสิ่งหนึ่งที่คนคนหนึ่งทำได้ คนอีกคนย่อมทำได้ และพบกันบนเส้นทางสำเร็จกับ Tich one two nine ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ